พรบคุ้มครองเด็ก พ.ศ. 2546 สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมครูยอด จะมาอธิบายพรบคุ้มครองเด็กที่ใช้ในการสอบบรรจุครูผู้ช่วยตามเกณฑ์ใหม่ล่าสุดในปี 2563 ซึ่งพรบตัวนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่อยู่ในภาคขอไข่ วิชากฎหมายการศึกษา ทั้งหมดจะมี 25 ข้อ 25 คะแนนแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับ อย่างแรกที่จะต้องรู้จักในพรบฉบับนี้ก็คือ ผู้รักษาการตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 5 คน ตอนแรกเนี่ยจะมี 4 คน แต่พอมีการจัดตั้งกระทรวงอุดมศึกษาเกิดขึ้นในปี 62 ก็จะเพิ่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเริ่มจำตั้งแต่คนที่ 1 คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คนที่2ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต่อมาครับคนที่3ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาครับคนที่4ฮะกระทรวงยุติธรรม และคนที่5ดอกจันไว้ตรงนี้ฮะเพิ่มมาล่าสุดก็คือในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจำให้แม่นนะครับว่ากฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายฉบับเดียวที่มีรัฐมนตรีรักษาการถึง5คน แต่กฎหมายที่เหลือที่ใช้ในการสอบบรรจุ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาแห่งชาติ สภาครูข้าราชการครูบริหารกระทรวง คุ้มครองเด็กคือฉบับนี้คนพิการ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มอีก3ฉบับก็คือรัฐธรรมนูญปี 60พรบการปฐมวัย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นการศึกษาภาคบังคับ ทั้ง9ฉบับนี้นะฮะมีฉบับนี้ฉบับเดียวที่ 1 ผู้รักษาการ5คน 2 ฉบับนี้นะเป็นฉบับที่ไม่มีการแก้ไข เพราะออกมาตอนปี 2546 3 พรบฉบับนี้ไม่ใช่การศึกษาโดยตรง แต่เข้ามาเกี่ยวข้องในนิยามของคำว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้รักษาการนะครับก็เลยมีค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็เจ้าภาพหลักจริงๆเนี่ยคือกระทรวงนี้ฮะเบอร์ 2 กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตัวนี้นะครับแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยอุดมศึกษาคือข้อ 5 ก็อย่างที่กล่าวไปว่ามีการจัดตั้งกระทรวงอุดมศึกษาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยนะครับก็จะเข้ามาดูแลนะครับเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กด้วยนะครับเพราะอย่าลืมนะฮะนอกจากเด็กอายุต่ำกว่า 18 แล้วเนี่ยยังมีพวกนักศึกษาอีกนะครับก็จะต้องมีเรื่องของความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาตามมานะครับทีนี้เวลาข้อสอบออกนะฮะจุดนี้เนี่ยมักจะถามว่าใครไม่ได้อยู่ใน 5 คนนี้ที่เป็นผู้รักษาการคำตอบก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือสธ.นะฮะสเสือทธง นะครับถามว่าทำไมเขาต้องเอาสาธารณสุขมาหลอกเราคำตอบก็คือสาธารณสุขเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ นะฮะเวลาน้องๆอ่านหนังสือหรือน้องๆติวสอบเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะฮะว่าเขาจะเอาอะไรมาหลอกนะฮะถ้าจำหน้าอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะต้องรู้ด้วยว่าเขามักจะเอาคนไหนเนี่ยมาหลอกเรานะครับเพราะว่าเนี่ยรัฐมนตรีสาธารณสุขก็จะไม่ได้อยู่ในพรบสักฉบับเลยในการสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับไม่ได้เป็นรักษาการกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเนาะโอเคนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะฮะจำไม่ได้นะฮะ มหาดไทยพัฒนาสังคมศึกษาธิการยุติธรรมแล้วก็อุดมศึกษานะฮะทีนี้ประเด็นต่อมาครับเป็นนิยามนะฮะในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีคำที่คล้ายๆกันฮะ เช่นคำแรกคำว่าเด็ก ต่อมาครับเด็กเร่ร่อน เด็กกำพร้าเด็กพิการเด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบากแล้วก็สุดท้ายฮะคือเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด มันมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มีอยู่7คำที่มีคำว่าเด็กขึ้นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกจำคำพวกนี้ให้ได้ถ้ามีคำว่าเด็กอย่างอื่นปะปนเข้ามาในนี้เช่นเด็กจรจัดเด็กขอทาน เราอย่าไปเอามันมามั่ว นะฮะเราต้องเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งนะครับ1คืออะไรฮะคำว่าเด็ก2คือเด็กเล่ร่อน3เด็กกำพร้า4เด็กพิการ5สภาพยากลำบากและ6คือเสี่ยงต่อการกระทำความผิดหรือการกระทำผิด เพราะเนี่ย6คำนี้ต้องจำให้ได้แล้วคำอื่นที่ผิดแปลกออกไปแสดงว่าไม่ใช่เด็กตามพรบตัวนี้ นะครับอันนี้ประเด็นแรกต่อมาประเด็นที่2เราจะต้องเจาะความหมายของแต่ละเด็ก ว่ามันหมายถึงอะไรบ้างเพราะเด็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะถูกคุ้มครองทั้งสวัสดิภาพของเด็กแล้วก็เรื่องของการสงเคราะห์ให้ความช่วยเหลือเด็กเพราะเราจะต้องแยกให้ออกว่าเด็กคนไหนควรได้รับอะไรระหว่างสงเคราะห์กับสวัสดิภาพนะฮะทีนี้ มาดูคำแรกนะครับหัวใจสำคัญของพรบตัวนี้คือคำว่าเด็กเพราะมันคุ้มครองเด็กเราก็ต้องดูว่าเด็กคือใครเด็กคือบุคคลฮะ ซึ่งมีอายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงการบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส คือคำว่าต่ำกว่าเนี่ยมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่าต้องน้อยกว่าตัวเลขที่เขากำหนดเช่นเขากำหนดว่า18ปีบริบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ17 16 15ไล่ลงไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิด19ปีเนี่ยไอ้นี่ไม่ต่ำกว่าแล้วไอ้นี่มันมากกว่าใช่ไหมหรือ20ปีแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่อายุเกิน18ปีบริบูรณ์ นะฮะก็ถือว่าไม่ใช่เด็ก นะครับเช่นอายุ19ปีอายุ20ปีแบบนี้ก็ไม่ใช่เด็กถามว่าไม่ใช่เด็กเนี่ยมีผลอะไรไม่ใช่เด็กเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกคุ้มครองตามมาตราบางมาตราในกฎหมายฉบับนี้เพราะฉบับนี้เนี่ยใช้หลักๆคือคุ้มครองเด็กนะอายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์นะครับนี่คือประเด็นแรกต่อมาประเด็นที่2คือคนที่อายุต่ำกว่า18ปีแต่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสเช่นนะฮะ เด็กคนนี้อายุ17ฮะแต่ไปจดทะเบียนครับ จดทะเบียนฮะ การสมรสต้องจดทะเบียนนะครับถึงจะมีผลตามกฎหมายจดทะเบียนที่อำเภอถามว่าจดทะเบียนที่อำเภอได้ไหมอายุต่ำกว่า18ยังไม่บรรลุนิติภาวะได้ถ้าผู้ปกครองตามกฎหมายเนี่ยทั้งสองฝ่ายยินยอม ก็สามารถทำนิติกรรมทางกฎหมายได้ก็คือมีผล นะแต่ถ้าอยู่ดีๆแอบไปจดกันเองเนี่ยนะนายอำเภอเขาไม่จดให้ใช่ไหมฮะคนที่อำเภอนายทะเบียนเขาไม่จดให้เพราะว่าคุณไม่ได้พาผู้ปกครองมาคุณยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคำว่าบรรลุนิติภาวะหมายถึงว่า บรรลุทางกฎหมายนะครับมีผลทางกฎหมายสามารถ ทำนิติกรรมทางกฎหมายเองได้นะฮะอันนี้คือประเด็นที่2ต่อมาประเด็นที่3นะฮะมักจะมีคนเอาข้อสอบมาหลอกเราฮะคำว่าเยาวชน นะครับแล้วอีกคำคือผู้เยาว์ ถามว่าสองคำนี้ มันคืออะไรมันมาจากเรื่องของประมวลกฎหมายอาญานะครับก็คือไม่ได้อยู่ในพรบคุ้มครองเด็กเพราะเนี่ยสองคำนี้เนี่ยก็อย่าเอามามั่วนะครับของเรามีแต่เด็กอย่างเดียวนะถ้าเกิดใครไปเปิดกฎหมายอาญาดูเนี่ยก็จะพบว่า ผู้เยาว์นะกับเยาวชนเนี่ยมันก็จะมีเรทอายุของมันว่า แบบนี้ก็คืออายุต่ำกว่า15ลงไปเรียกอะไรใช่ไหม15ถึง18เรียกอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิน18ไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกว่าเด็กไม่ได้เรียกว่าเยาวชนไม่ได้เรียกว่าผู้เยาว์นะฮะก็จะเป็นประชาชนทั่วไปนะครับเป็นบุคคลทั่วไปนะครับโอเคเนาะประเด็นที่3ก็ระวังว่าเขาเอาเยาวชนกับผู้เยาว์มาหลอกเรานะฮะทีนี้ประเด็นต่อมาครับ คำที่2ฮะคำว่าเด็กเล่ร่อน ถามว่าเล่ร่อนเนี่ยมันเป็นยังไงดูยังไงว่าเล่ร่อนก็ดูอย่างนี้ฮะ ประเด็นแรกคือเด็กที่ไม่มีบิดามารดา หรือผู้ปกครอง สองฮะมีครับแต่ไม่เลี้ยงฮะ หรือเลี้ยงไม่ได้ครับไม่มีเงินฮะเลี้ยงลูกไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็คือจนเป็นเหตุให้เด็กคนนี้ ต้องเล่ร่อน ทีนี้เล่ร่อนดูยังไงไปในที่ต่างๆครับ หรือมีพฤติกรรมใช้ชีวิตเล่ร่อน คำว่าเล่ร่อนไปในที่ต่างๆวรรคแรกเนี่ยหมายถึงว่าเด็กคนนี้ไม่มีบ้านอยู่ นะครับไปเดินอยู่ ข้างถนนใช่ไหมฮะมีครูไม่เห็นมีพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านไปเห็นก็ตีความว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กเร่ร่อนควรได้รับการสงเคราะห์ หรือไอเด็กคนนี้มีบ้านรู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนในหมู่บ้านแต่อยู่บ้านไหมฮะไม่อยู่บ้านเพราะอะไรฮะใช้ชีวิตเร่ร่อนมีพฤติกรรมไงฮะแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือว่าสวัสดิภาพของตัวเองเพราะเนี่ยกฎหมายจะครอบคลุมทั้งสองแบบเลยนะครับดูว่ามีบ้านหรือไม่มีบ้านใช่ไหมฮะแล้วก็ดูพฤติกรรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสรุปนะฮะเด็กเร่ร่อนนะครับหนึ่งคุณต้องจำวรรคแรกนี้ให้ได้เขาเคยเอาวรรคแรกนี้ไปออกฮะเด็กที่ไม่มีบิดามารดา ใช้คำว่าไม่มีไม่มีเนี่ยไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายสืบหาเจอไม่เจอไม่รู้ใช้คำว่าไม่มีนะครับต่อมาครับเด็กกำพร้าครับกำพร้า หลายๆคนใช่ไหมฮะก็จะรู้เลยว่าโอเคกำพร้านี่คือพ่อแม่ตายนะฮะแต่ในกฎหมายจะเขียนไว้ครอบคลุม3ประเด็นฮะประเด็นที่1คือบิดามารดาของเด็กเสียชีวิต ใช่ไหมฮะภาษาชาวบ้านคือตายคนตายก็ต้องไปแจ้งตายภายในเท่าไหร่ฮะ24ชั่วโมงนะฮะคือตายนะครับก็ต้องมีใบบรณบัตรใช่ไหมฮะแบบนี้เรียกว่าเสียชีวิตนะฮะอาจจะมีพินัยกรรมทิ้งเอาไว้มีมรดกทรัพย์สินทิ้งเอาไว้ก็ดำเนินการตามกฎหมายได้นะครับแบบแรกคือรู้ว่าเสียชีวิตต่อมาครับแบบที่2ฮะไม่ปรากฏฮะ ไม่ปรากฏแปลว่าไม่รู้ว่าพ่อแม่ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเช่นไปเก็บเด็กมาจากถังขยะใช่ไหมเอามาเลี้ยงใช่ไหมฮะในสถานสงเคราะห์เด็กคนนี้ก็โตขึ้นโตขึ้นทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งใช่ไหมฮะอายุสัก 5-6 ขวบแล้วเริ่มอยากรู้แล้วพ่อแม่ตัวเองเป็นใครแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ปรากฏ เพราะตอนเก็บมาก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่คือใครนะครับต่อมาครับไม่สามารถสืบหาบิดามารดาได้ นะฮะเห็นไหมฮะไม่สามารถสืบแปลว่าทำไมฮะแปลว่ารู้ว่าอยู่ที่ไหนไปสืบแล้วแต่ไม่เจอ ก็สืบหาไม่ได้แปลว่าอะไรฮะต้องสืบมาก่อน ใช่ไหมฮะต้องไปตามมาอยู่จังหวัดนั่นอยู่อำเภอนี้อยู่ตำบลหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ใช่ไหมฮะตามไปเรื่อยๆสรุปแล้วไม่เจอเพราะเนี่ยนะฮะเด็กกำพร้าไม่ใช่แค่ว่าพ่อแม่ตายอย่างเดียว แต่ทำไมฮะไม่ปรากฏก็รวมอยู่ด้วยไม่สามารถสืบหาได้ก็รวมอยู่ด้วยนะครับโอเคนะทีนี้ เด็กคนต่อมาครับคือเด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบาก ยากลำบากฮะเขียนไปฮะสูตรของเตรียมสอบบรรจุครูบายอดนะชีวิตรันทด เวลาข้อสอบออกเนี่ยถ้าเกิดเอาเขาเอาประเด็นที่เป็นตัวอย่างสถานการณ์มาให้บนโจทย์ใช่ไหมฮะอย่างเช่นทุกวันนี้เราไปสำรวจบ้านนักเรียนใช่ไหมเรียนทางไกลใช่ไหมฮะ DLTV เรียนออนไลน์ปรากฏว่าไปเจอสภาพจริงๆของเด็กนะฮะบ้านก็ผุพังใช่ไหมเป็นสังกะสีพ่อแม่ก็ทำอาชีพรับจ้างนะฮะทีวีก็ไม่มีมือถือก็หาไม่เจอนะไฟฟ้าติดติดดับๆใช่ไหมฮะแบบนี้เขาเรียกอะไรฮะชีวิตรันทดตีความมาเลยครับว่าเด็กที่อยู่สภาพยากลำบาก นะฮะตามกฎหมายตัวนี้นะครับทีนี้เนี่ยในรายละเอียดกฎหมายเขาต้องเขียนให้ชัดเจนรัดกุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยขึ้นต้นว่าเด็กที่อยู่ในครอบครัวทำไมฮะยากจนเนี่ยประเด็นแรกเลยครับคนจนชีวิตมันลำบากนะฮะ ใครไม่เคยจนมาก่อนไม่รู้นะฮะต่อมาครับบิดามารดาทำไมฮะ หย่าร้างพ่อแม่หย่ากันใช่ไหมเด็กก็น่าสงสารใช่ไหมไม่รู้ว่าอยู่กับใครต่อมาครับทิ้งร้างฮะ ทิ้งร้างมันต่างกับหย่าร้างยังไงหย่าร้างเนี่ยก็ต้องไปจดทะเบียนกันก่อนใช่ไหมแล้วก็เซ็นใบหย่ากันใช่ไหมฮะแต่ทิ้งร้างเนี่ยคือไม่ได้จดทะเบียนนะฮะต่างฝ่ายต่างไปฮะพ่อไปทางแม่ไปทางนะฮะไอเด็กคนเนี้ยอาจจะอยู่กับลุงกับป้าใช่ไหมกับคนข้างบ้านใช่ไหมฮะแบบนี้เป็นต้นหรือพ่อแม่ทำไมฮะถูกคุมขังฮะติดคุกนะฮะพ่ออาจจะติดคุกหรือแม่อาจจะติดคุกอยู่นะครับก็ลำบากเนาะสุดท้ายฮะแยกกันอยู่ นะครับแยกกันอยู่อาจจะไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมฮะแต่ว่าโอเคแยกกันอยู่แต่ก็อาจจะแบบดูแลเด็กไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับสุดท้ายฮะกฎหมายเขียนชัดเจนมากรับความลำบากครับได้รับความลำบาก อันนี้ประเด็นแรกนะฮะคือดูที่สภาพสถานะของครอบครัวเด็กนะครับครอบครัวเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไงนะนี่คือประเด็นที่1ต่อมาประเด็นที่2ฮะเด็กคนนี้รับภาระหน้าที่ในครอบครัวเกินวัยเกินกำลังความสามารถสติปัญญา คือพ่อแม่อาจจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมทำอาชีพประกอบอาชีพสุจริตแต่ทำไมฮะเด็กคนนี้ต้องทำงานหนักใช่ไหมฮะมีข่าวออกนะอยู่วันหนึ่งนะครับว่าเด็ก ประมาณสักม.2 ม.3 เนี่ยฮะขายผลไม้ทั้งวันได้เงิน25 บาทเพื่อหาทุนไปเรียนต่อ นะครับขึ้นม.3 นะฮะตอนนี้พ่อแม่ก็ตกงานพิษโควิดนะฮะแบบนี้เขาเรียกว่าเด็กที่อยู่สภาพนะยากลำบากนะแล้วยังมีแบบนี้อีกเยอะมากๆเลยในประเทศไทยนะครับต่อมาครับประเด็นสุดท้ายคือเด็กที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โอเคนะเนี่ยยากลำบากเป็นยังไงฮะชีวิตรันทด ต่อไปฮะเด็กพิการ เด็กพิการนะครับคือเด็กที่มีความบกพร่องนะฮะขีดเส้นใต้คำว่าความบกพร่อง แล้วคุณต้องไปดูพรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะ คนพิการหมายถึงคนที่มีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นข้อสอบมักเอาคำนี้มาเล่นว่าเด็กพิการกับคนพิการเนี่ยต่างกันยังไง ถ้าเด็กพิการเมื่อไหร่มีความบกพร่องเมื่อนั้น นะฮะถ้าคนพิการเมื่อไหร่มีข้อจำกัดเมื่อนั้น นะครับเขียนเสริมให้นะครับถ้าเป็นอีกคำหนึ่งคนพิการนึกออกไหมฮะนิยามเหมือนกันไอ้นั่นข้อจำกัด ในการใช้ชีวิตประจำวัน นะฮะ เดี๋ยวในคอร์สรับรองผลในคอร์สออนไลน์เนี่ยนะฮะเราจะ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสรุปองค์ความรู้มาได้นะครับว่าเฮ้ย คนพิการเด็กพิการอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับว่าเราจะอ่านหนังสือสอบยังไงให้มันเข้าใจแล้วก็นำไปใช้สอบจริงได้เพราะข้อสอบจริงเนี่ยนะฮะร่างล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ากฎหมายเนี่ยการศึกษาเหลือ25ข้อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกฎหมายออก9ตัวนะครับมันจะตกนะฮะฉบับละ3ข้อนะครับเพราะว่าเนี่ยมันก็ต้องมีจุดเน้นนะฮะมันจะอ่านสเปซสปะอ่านกว้างๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องนะฮะสามารถที่จะเชื่อมโยงองค์ความรู้ตรงนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นสรุปนะฮะเด็กพิการคือความบกพร่องนะคนพิการคือข้อจำกัด ต่อมาครับเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดถามว่า มันเป็นยังไงก็คือพูดง่ายๆฮะการกระทำความผิดเนี่ยเช่นอะไรเช่นการพนันใช่ไหมฮะเช่นยาเสพติดเช่นการค้าประเวณีค้ามนุษย์ใช่ไหมฮะพวกนี้เขาเรียกว่าเสี่ยงต่อการกระทำผิดเกี่ยวกับเด็กนะครับเพราะเนี่ยเขาดูอยู่หลักๆอยู่3ประเด็นประเด็นที่1ฮะตัวเด็กเองครับความประพฤติไม่เหมาะสมฮะ คือเด็กคนนี้เช่นเด็กชายแดงเนี่ยใช่ไหมฮะกินเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนันตัวเด็กเองครับพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็เสี่ยงแล้วต่อมาครับเด็กชายแดงฮะไปคบกับคนที่น่าจะเสี่ยงฮะ คบหาสมาคมใช่ไหมฮะกับบุคคลอื่น ที่น่าจะกระทำผิดกฎหมายหรือขัดต่อศีลธรรมอันดี นะครับโอเคนะฮะหรือสุดท้ายฮะเด็กชายแดงเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงฮะ หรือสถานที่ที่มันมินเมนะครับเช่นอะไรเช่นเด็กชายแดงเนี่ยอยู่ในชุมชนแออัด นะครับหรือภาษาชาวบ้านเรียกสลัมนะในชุมชนแออัดเนี่ยก็ทำไมฮะมีการส่งยาเสพติดกันมีการตั้งบ่อนไฮโลกันใช่ไหมแล้วก็ขยับไปหน่อยเนี่ยนะมีแบบพวกผู้หญิงขายบริการทางเพศนะแบบนี้ถามว่าเด็กชายแดงต่อให้เป็นคนดียังไงก็แล้วแต่แต่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเอื้อต่อการกระทำผิดหรือว่า เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับทางภาครัฐเนี่ยต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะคุณครูฮะถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะครับทุกวันนี้คุณจะเห็นชัดเลยเวลาเราไปสำรวจความพร้อม DLTV ที่บ้านนักเรียนเนี่ยใช่ไหมเราเนี่ยนะ เป็นรับราชการใช่ไหมส่วนหนึ่งเราก็เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายฉบับนี้ถ้าเราไปดูสภาพบ้านเด็กและมันเสี่ยงต่อการกระทำผิดแบบนี้เราสามารถรายงานผู้บังคับบัญชาเราได้นะครับหรือแจ้งไปทางพัฒนาสังคมจังหวัดก็ได้นะครับว่าเนี่ยเสี่ยงต่อการกระทำผิดนะคือเด็กอาจจะไม่ได้ทำผิดเองแต่อาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มาเสี่ยงนะครับเพราะเนี่ยการกระทำผิดเกี่ยวกับเด็กค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวนี้เช่นคดีข่าวที่ครูข่มขืนนักเรียนที่จังหวัดมุกดาหารแบบนี้เป็นต้นนะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นฮะที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยสรุปฮะว่ามีทั้งหมดอยู่กี่คำฮะ จำไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ1ฮะเด็กเฉยๆ2เล่ร่อน3กำพร้า4ยากลำบาก5พิการและ6คือกระทำผิดนะครับ keyword ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้เป็นไฟล์นะครับ ก็โหลดเอาในกลุ่มออนไลน์นะแล้วคุณปริ้นอันนี้ออกมาหรือว่าจดเลคเชอร์ออกมาก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ให้มันแม่นอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อสอบมักจะเอา นิยามพวกนี้ไปถาม เขาจะเอาไปเป็นโจทย์แล้วเขาจะถามว่ามันตรงกับคำไหน งงไหมครับเนี่ยคือนิยามคือขวามือถูกไหมครับผมขีดเส้นตรงนี้เปิด เขาจะไอ้ขวามือเนี่ยนิยามเนี่ยไปเป็นโจทย์แล้วถามว่ามันตรงกับคำไหนทางซ้ายมือ นะครับ หรือบางทีฮะมันก็เอาคำทางซ้ายมือเป็นโจทย์ถามว่าเด็กเล่ร่อนคือข้อใดแล้วก็เอาไอ้นิยามทางขวามือเนี่ยเอาแต่วรรคแรกเนี่ยมาถามนะครับข้อสอบจริงเนี่ยเคยถามว่าไอ้ตรงนี้ฮะเด็กเล่ร่อนนะครับเนี่ยเขาเขียนว่าไม่มีบิดามารดาใช่ไหมฮะ keyword คือคำว่าไม่มี บิดามารดาเขาก็มามั่วกับเด็กกำพร้าครับบิดามารดาเสียนะฮะเสียชีวิตขอตัดมา2วรรคเนี่ยฮะแล้วก็ถามว่า เด็กเร่ร่อนคืออะไรกอไก่ไม่มีบิดามารดาขอไข่บิดามารดาเสียชีวิตคอควายฮะไม่ปรากฏ บิดามารดางองูครับไม่สามารถสืบหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจำ keyword ตัวนี้ได้หรือว่าเข้าใจจริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเร่ร่อนคือไม่มีบิดามารดา ใช่ไหมฮะเวลาท่องให้ติดปากไม่มีมีแต่ไม่เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงไม่ได้อันนี้คือเร่ร่อน นะแต่ถ้าเกิดกำพร้าเนี่ย1เสียชีวิต2ไม่ปรากฏ3สืบไม่สามารถสืบหาได้โอเคนะฮะอันนี้ก็คือคู่กันชอบออกนะหรือต่อมาครับย้อนขึ้นไปนิดนึงฮะต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ คือคำว่าเด็ก เพราะฉะนั้นกฎหมายใช้คำว่าต่ำกว่านะครับมันมีอะไรบ้างฮะต่ำกว่าน้อยกว่าไม่เกินมีอยู่3คำ ต่ำกว่าน้อยกว่า แล้วก็อีกคำหนึ่งคือไม่เกิน ถามว่า3คำนี้มันต่างกันไหมต่ำกว่า18ก็ต้อง18ลงมาใช่ไหมฮะ17 16 15น้อยกว่า18น้อยกว่า18ถ้าเขียนนะน้อยกว่า18ปีบริบูรณ์ก็อะไรฮะ17 16 15ลงมาหรือไม่เกิน18ก็ความหมายเดียวกันใช่ไหมแต่คำมันเพี้ยนไปเพราะนั้นเราต้องจำให้แม่นนะฮะอายุเนี่ยส่วนมากจะใช้คำว่าต่ำกว่า นะครับอายุใช้คำว่าต่ำเนาะใช้คำว่าต่ำแต่ถ้าเกิดเป็นชั่วโมง การสอนเนี่ยอาจจะบอกไม่เกินเท่านั้นเท่านี้นะฮะโอเคนะครับต่อมาครับ โดยสรุปนะฮะยากลำบากมีอะไรไหมก็คือชีวิตรันทดนะฮะพิการก็ต้องดูว่าเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนนะครับแล้วก็เสี่ยงเนี่ยดูว่าความประพฤติเป็นอย่างไรอาชีพเป็นยังไง คบหากับใครหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงนะครับทีนี้ต่อมาสถานรับเลี้ยงเด็กนะครับคือเบอร์1นะฮะเบอร์2คือสถานแรกรับ เบอร์3คือสถานสงเคราะห์ เบอร์4คือสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเบอร์5คือสถานพัฒนาและฟื้นฟูสุดท้ายคือหมายเลข6ฮะก็คือสถานพินิจ6สถานที่นี้เนี่ยเป็นนิยามที่อยู่ในพรบคุ้มครองเด็กเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อสอบมักจะหยิบยกมา1ข้อแล้วถาม หาความหมายเรามาเริ่มดูกันความหมายกันครับสำหรับ เบอร์1นะฮะสถานรับเลี้ยงเด็กประเด็นง่ายๆนะครับอย่างแรกฮะสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยเด็กที่มาอยู่เนี่ยอายุกี่ขวบ อายุเท่าไหร่อายุกี่ปีคำตอบคือไม่เกิน6ปีบริบูรณ์ และมีจำนวนตั้งแต่6คนขึ้นไป นี่คือประเด็นที่1นะครับต่อมาประเด็นที่2ก็คือไอ้6คนนี้ที่มาอยู่เนี่ยต้องไม่เป็นญาติกับเจ้าของ นะและประเด็นสุดท้ายคือไม่รวมถึงสถานพยาบาลและโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจำให้แม่นว่าสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยไม่เกิน6ปีบริบูรณ์และจำนวนตั้งแต่6คนขึ้นไปนะฮะหน้าก็6หลังก็6นะฮะแล้วก็โฟกัสอีกนิดเดียวฮะคือใช้คำว่าไม่เกิน แต่ถ้าเด็กเนี่ยใช่ไหมฮะไม่ต่ำกว่าแต่ถ้าสถานรับเลี้ยงเด็กไม่เกินต่อมาสถานแรกรับสำหรับสถานแรกรับนะฮะเป็นสถานที่รับเด็กอุปการะเป็นการชั่วคราวขีดเส้นใต้ตรงนี้ฮะชั่วคราวคือมาที่เนี่ยเป็นที่แรกเพื่ออะไรฮะเพื่อสืบเสาะและพินิจคำว่าสืบเสาะและพินิจเนี่ยหมายถึงการค้นหาและรวบรวมข้อเท็จจริงว่าเด็กคนเนี้ยที่เราไปเจอมาเนี่ยใช่ไหมฮะสมมุติเราเป็นพัฒนาสังคมจังหวัดเราเป็นครูใช่ไหมฮะเราเป็นผู้บริหารโรงเรียนนะครับเราเป็นพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างเงี้ยฝ่ายปกครองก็ต้องเอาเด็กเนี่ยมาสืบสวนก่อนนะครับว่าเฮ้ย เป็นยังไงมายังไงทำไมถึงมาเล่ร่อนทำไมถึงมา เป็นขอทานต่างๆนะครับโอเคนะฮะเพราะเนี่ยสถานแรกรับจำไว้ฮะเป็นการชั่วคราวเพื่อสืบเสาะและพินิจนะฮะแล้วก็ทีนี้ต่อมาครับเป็นสถานสงเคราะห์ขีดเส้นใต้บนโจทย์นะฮะ หัวข้อเขาบอกสงเคราะห์นะครับโจทย์ในข้อสอบเนี่ยมักจะเอาสถานสงเคราะห์มาถามแล้วว่าจำนวนกี่คน ที่เด็กมาอยู่แล้วตั้งเป็นสถานสงเคราะห์ได้คำตอบก็คือตั้งแต่6คนขึ้นไป เพราะเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขเหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้หน้าก็6หลังก็6ใช่ไหมอันนี้ก็มาตัวเลข6อีกแล้วแต่อย่าลืมโฟกัสนะฮะใช้คำว่าตั้งแต่6คนขึ้นไปมีคำว่าตั้งแต่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเขียนมาจำนวน6คนขึ้นไปกับอีกข้อนึงจำนวนตั้งแต่6คนขึ้นไปต้องมีอะไรด้วยฮะตั้งแต่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเด็กที่มาอยู่ในเรื่องของสถานสงเคราะห์นะฮะแล้วเด็กที่จำต้องได้รับการสงเคราะห์เนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่8หัวข้อ8คนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายในรายละเอียดต่อไปนะฮะต่อมาครับสถานคุ้มครองสวัสดิภาพสำหรับสวัสดิภาพนะฮะเขาบอกเป็นสถานที่ให้การศึกษาอบรมฝึกอาชีพเพื่อแก้ไขความประพฤติบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจแก่เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพถามว่าข้อสอบเอาประเด็นไหนมาเล่นนะฮะมีด้วยกันอยู่2ประเด็นประเด็นแรกครับคือเด็กคนไหนที่ควรที่จะคุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าอยู่ในสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเราก็จะต้องไปดูว่าไอเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพเนี่ยมีใครบ้างนะหลักๆก็จะมี1ทารุณกรรม2เสี่ยงต่อการกระทำผิดและ3คือกำหนดเพิ่มในกฎกระทรวงต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเด็กคนนี้ถูกพ่อแม่ตีถูกพ่อแม่ทำร้ายควรที่จะอยู่สถานที่ใด ระหว่างสถานสงเคราะห์เมื่อกี้กับคุ้มครองสวัสดิภาพอันนี้ก็ควรที่จะอยู่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเพราะอะไรฮะเพราะถูกทารุณกรรมถูกตีถูกทำร้ายมานะครับอันนี้คือประเด็นที่1ต่อมาประเด็นที่2ฮะไอ้ข้างหน้าเนี่ยครับสำคัญสถานที่ให้การศึกษาขีดคำนี้ฮะการศึกษา อบรมฝึกอาชีพแก้ไขความประพฤติ แล้วก็บำบัดรักษาฟื้นฟู เนี่ยฮะอาจจะเอาวรรคนี้ไปออกว่าสถานที่ ใดที่ให้การศึกษาอบรมฝึกอาชีพ เราก็ต้องไปเลือกให้ถูกนะครับหรือมันอาจจะถามว่า สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเนี่ยเป็นสถานที่ให้จุดๆแล้วก็เอาการศึกษาไปเป็นข้อ1ใช่ไหมอบรมข้อ2ฝึกอาชีพข้อ3แล้วก็อาจจะเป็น ฟื้นฟูสมรรถภาพข้อ4แล้วก็มาเรียงเป็นข้อช้อยคอไก่ นะแล้วก็จะมีช้อยขอไข่คอควายงองูเอาแบบนี้มาสลับกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจำให้ได้นะครับประเด็นหลักตรงนี้ สถานพัฒนาและฟื้นฟูขีดเส้นใต้บนโจทย์ฮะ หัวข้อเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าพัฒนาและฟื้นฟูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการ ดูนิยามนะครับเขาหมายถึงอะไรฮะโรงเรียนสถาบันศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นอันนี้มันจะต่างจากเพื่อนและตรงคำว่าศูนย์ที่จัดตั้งขึ้น ใช่ไหมฮะแต่ก็ทำนองเดียวกันนะบำบัดรักษาฟื้นฟูมันจะมีอันเนี้ยเพิ่มเข้ามา ใช่ไหมฮะคือมีโรงเรียนสถาบันแล้วก็ศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะหมายถึงพวกสถานที่นะครับแต่เมื่อกี้มันพูดถึงวัตถุประสงค์ว่าเอ้ยสถานที่ที่ทำไมฮะมันให้การศึกษาใช่ไหมฮะฝึกอาชีพต่างๆนะครับและประเด็นสุดท้ายของอันนี้ก็คือ เวลาเด็กที่มาอยู่เนี่ย1ฮะสงเคราะห์ก็มาอยู่ได้นะครับ2ฮะคุ้มครองสวัสดิภาพก็มาอยู่ได้นะฮะแล้วก็เป็นกรณีอะไรฮะพิเศษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าสถานสงเคราะห์เนี่ยคุ้มครองสวัสดิภาพไปอยู่ได้ไหมไม่ได้เพราะมันคือสถานสงเคราะห์ นะทางกลับกันถ้าไอสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเอาเด็กที่ควรได้รับการสงเคราะห์ไปอยู่ได้ไหมฮะก็ไม่ได้อีกใช่ไหมฮะแต่พัฒนาและฟื้นฟูเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าอะไรฮะมันอยู่ได้ทั้งสองกรณีฮะไม่ว่าจะสงเคราะห์หรือคุ้มครองสวัสดิภาพ ต่อมาครับสถานพินิจฮะมีอยู่3ที่ฮะ1ครับเยาวชนกลางครับ2อยู่ที่จังหวัดฮะและ3ฮะอยู่ที่แผนกคดีเยาวชนฮะในศาลจังหวัด มี3ที่นะ แล้วก็สรุปนะครับสำหรับสถานที่ตัวแรกฮะ คือรับเลี้ยงเด็ก2คือแรกรับ3สงเคราะห์4คุ้มครองสวัสดิภาพ5พัฒนาและฟื้นฟู6คือสถานพินิจนะฮะรับเลี้ยงเนี่ยนะฮะไม่เกิน6ตั้งแต่6ขึ้นไป นะครับ แรกรับคือชั่วคราวนะสงเคราะห์คือ6คนขึ้นไป คุ้มครองสวัสดิภาพให้การศึกษาอบรมใช่ไหมฮะถ้าเป็นพัฒนาฟื้นฟูก็โรงเรียนสถาบันศูนย์ที่จัดตั้งขึ้น นะฮะแล้วก็สถานพินิจมีอยู่3ที่คือเยาวชนกลางจังหวัดแล้วก็คดีนะฮะเยาวชนในศาลจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตสรุปของพรบคุ้มครองเด็กปี 2546 ไว้ตามนี้นะครับใครที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Channel เตรียมสอบบรรจุครู by ยอดหรือจะตามเข้าไปดูที่เพจ Facebook นะเตรียมสอบบรรจุครู by ยอดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับในการสอบบรรจุในปี 2563 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ